สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับ ในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับ ในเรื่องราวที่เป็นเรื่องที่เดือดเนื้อร้อนใจของนะครับผู้รับเหมามือใหม่ และก็เจ้าของบ้านที่มีสระว่ายน้ำใหม่ๆ สร้างเสร็จแล้วนะครับกำลังจะเปิดใช้สระว่ายน้ำเติมน้ำเข้าไป เมื่อเติมน้ำใหม่นี่คือนะครับประเด็นที่เราจะมาคุยวันนี้ เมื่อเราเติมน้ำเข้าไปในสระว่ายน้ำใหม่ๆ ก่อนที่จะ test run ระบบ เราจะบำบัดน้ำยังไง เราจะทำยังไง ถึงจะไม่เกิดปัญหา ผู้รับเหมามือใหม่ก็สามารถส่งงานได้เร็ว เจ้าของบ้านก็ happy นะครับ sharing ออกไปเพื่อให้มีความสุขกันทุกคนนะครับ เอาละ จากประสบการณ์ล้วนๆเลยที่พบเห็นมาเป็นปัญหาพอสมควร โดยเฉพาะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ที่ใช้น้ำบาดาลเข้ามาเติมในสระว่ายน้ำเนี่ยเป็นปัญหาทุกที่ ถ้าใครได้ดูวิดีโอของผมในหลายคลิปหลายตอน พูดถึงเรื่องนี้บ่อยครั้งเช่นเดียวกัน แต่ก็ยังมีคนไม่เข้าใจแล้วก็มีคำถามอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าน้ำบาดาลที่ที่เติมเข้ามาใหม่เนี่ยน้ำบาดาลมันมันเป็นยังไงครับ น้ำบาดาลมันใสมากนะ ถ้าเรามองดูด้วยตาเปล่ามันจะใสมาก แต่ว่าเวลาเราเอาเข้ามาใช้ในสระว่ายน้ำเนี่ยสระว่ายน้ำมันต้องมีเคมีใช่ไหมครับ ต้องมีสารเคมีโดยเฉพาะเมื่อน้ำบาดาลเจอกับคลอรีนเนี่ยมันก็จะทำทำปฏิกิริยานะครับออกซิไดซ์ตัวโลหะที่อยู่ในน้ำบาดาลพวกเหล็กแมงกานีสนะครับโลหะต่างๆก็จะตกตะกอนออกมาเป็นสีแดงเป็นสีน้ำตาล เป็นปัญหาในการเติมสระว่ายน้ำครั้งแรก กรณีเช่นนี้ต้องทำยังไง ก่อนที่เราจะเติมน้ำบาดาลเข้ามานะครับในระบบแน่นอนครับน้ำบาดาลส่วนมากก็จะมีใช้อยู่ในบ้านอยู่แล้วก็สูบขึ้นมา ต้องมีก่อนที่จะจ่ายเข้าสระให้ซื้อระบบ ปีที ระบบกรองพื้นฐานก่อน ก็จะมีที่ผมทำขายหน้าเว็บราคาประมาณ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ชุดนี้ดีมากนะ ก็จะมีถังกรองทรงสูงๆเนี่ยสองใบด้วยกันนะครับ ใบที่หนึ่งผมจะใส่สารกรองสองตัวก็คือตัวทำหน้าที่ในการกรองโลหะนะครับ ก็จะมีสารกรองเบิร์มแล้วก็แมงกานีสซิโอไลท์นะครับ ผมใส่สองตัวด้วยกัน ตัวที่สองถัดมาเป็นเรซินเป็นตัวกรองความกระด้างนะครับเป็นตัวกรองหินปูนนะถ้าเรากรองเสร็จในสองขั้นตอนนี้น้ำลงสระว่ายน้ำก็จะเป็นน้ำที่นะครับเวลาที่มันลงไปทำปฏิกิริยากับเคมีต่างๆ มันจะไม่ออกตะกอนไม่ตกตะกอนเป็นสีสีแดงสีน้ำตาลอะไรต่างๆ ปัญหาพวกนี้ก็จะหมดไปนะครับ แก้ไขได้ เอาละนั่นคือในเรื่องของน้ำบาดาลซึ่งเป็นปัญหาเยอะมากน้ำต่างจังหวัดในการเติมน้ำครั้งแรก เติมน้ำกรุงเทพหรือน้ำประปาก็เช่นเดียวกัน นะถ้าเราไม่มีความเข้าใจเนี่ย จะเป็นปัญหาเลยทันทีนะครับ ผู้รับเหมาก็ส่งงานไม่ได้เจ้าของบ้านก็ไม่ happy ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยระบบมันดีอยู่แล้วนะ ถ้าไม่เข้าใจบางคนเนี่ย ผมเห็นหลายคนมาก ผู้รับเหมามือใหม่ นะครับที่ยังไม่เข้าใจ ก็ คิดอะไรไม่ออกนะครับก็จะเอา พื้นฐานเดิมที่ตัวเองรู้จักเนี่ยหรือเคมีที่ตัวเองมีอยู่แล้วนะ เติมเข้าไปเลย นะ วัด พี เอช คลอรีนอ่ะวัด พี เอช มันเป็นอ่ามันเป็นกรดใส่คลอรีน พี เอช มันเป็นกรดใช่ไหม ก็หว่านโซดาแอชเข้าไปเลยครับคิดอะไรไม่ออกหว่านโซดาแอชไปเลย พอใส่เข้าไปมันก็เป็นตะกอนสิครับพี่นะมันเป็นตะกอนมันทำยังไงเรามันส่งงานได้ไหม มันจะส่งงานได้ยังไงล่ะครับมันเป็นตะกอนมันก็ไม่ใสสิ กองทรายมันไม่ได้ทำให้ใสเร็วขนาดนั้นถ้ามันมีตะกอนเยอะแล้วใส่เยอะด้วยเพียงเพื่อหวังจะให้โซดาแอชมันไปปรับสภาพน้ำให้ใสมันไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของ พี เอช เนี่ยผมย้ำในหลายตอนด้วยกันถ้าไม่จำเป็นอย่าเพิ่งไปแตะต้องมันเลยนะ น้ำมันใสอยู่แล้วเนี่ยถ้าใส่ตัวสารละลายซึ่งเป็นเคมีซึ่งเป็นผงเข้าไปเยอะๆเนี่ยน้ำมันจะขุ่นในตอนต้น นะครับโซดาแอชพวกนี้ยังไม่ต้องใส่ นะครับ อ่า ตัวไหนล่ะที่คุณปีชาที่แนะนำให้ใส่ แล้วพวกสารตกตะกอนสารส้มได้ไหมนอกจากโซดาแอชแล้วเนี่ยสารส้มผมก็ถนัดนะ มันเป็นตัวตกตะกอนที่ใช้กับประปาอะไรพวกนี้ มีสารส้มโรยสารส้มครับพี่ นะหวังเพื่อจะให้น้ำมันใส กลายเป็นปัญหาครับสารส้มมันเป็นตัวตกตะกอนเร่งตัวตกตะกอนนะแล้วก็ยิ่งคุณภาพไม่ดีนะ มันก็จะทำให้แบบน้ำเนี่ย ทั้งขุ่นทั้งดำ นะครับอ่ามันจะ ตะกอนมันจะก่อนที่มันจะทำให้ใสมันจะต้องรวมตะกอนก่อนใช่ไหมฟอร์มตะกอนก่อนน้ำที่ใสๆนิ่งๆใช่ไหมที่เราเจอในการเติมครั้งแรก จับเป็นก้อนบางทีเป็นฝ้าบางทีเป็นขุ่นเป็นมัวแล้วแต่ปริมาณมากน้อยที่เราใส่ อาทิตย์หนึ่งแล้วครับพี่ปีชาผมบำบัดอยู่เนี่ยยังไม่หายเลยครับก็พี่ใส่เข้าไปทำไมเล่าผมก็บอกแล้วหลายครั้งหลายตอนด้วยกันว่าไอ้พวกนี้อย่าเพิ่งไปใส่มันนะ ถ้าใส่มันต้องมีตัวที่มีคุณภาพใส่แล้วมันถึงจะไม่เกิดปัญหาถูกต้องไหมเวลาเติมน้ำใหม่จะได้ส่งงานกันได้ง่ายๆรันเครื่องแล้วก็ส่งงานได้เลย เห็นไหม ถ้าไม่เข้าใจก็เป็นปัญหา นะแล้วตัวไหนล่ะที่ใส่ได้แล้วตกตะกอนที่เราขายอยู่ทั่วไปที่เราใช้ปรับน้ำใสอยู่ทั่วไปเนี่ย ใช้ได้ไหม อย่าไปเพิ่งไปใช้ใจเย็นๆนะครับ ถ้ามันยังใสดีอยู่นะสิ่งที่เราจะใส่ตอนแรกๆเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบคลอรีนระบบเกลือหรือระบบอะไรก็แล้วแต่นะเกลือนี้ก็อย่าเพิ่งไปเติมถ้าเป็นระบบเกลือนะนิ่งๆไว้ก่อนนะคลีนนิ่งสระให้มันใสนะด้วยการกรองเอาตะกอนบางสิ่งบางอย่างออกไปก่อนนะจะได้ไม่ต้องไปเปลืองน้ำที่เติมเข้ามาใหม่ถูกต้องไหมครับแล้วก็ค่อยเติมเกลือเข้าไปตัวแรกเลยนะครับที่เราที่ผมจะแนะนำให้ใช้นะครับมันจะเป็นตัวที่ง่ายๆถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้ในการเติมน้ำครั้งแรกโดยเฉพาะเลยนะครับเป็นเคมีตระกูลสูตร Advanced นะครับ Advanced ก็คือจ่ายก่อนนั่นแหละนะครับก็คือล่วงหน้าใส่ล่วงหน้าตัวแรกเลยที่เราจะใส่นะที่เห็นก็จะมีหลายตัวด้วยกันมี Swim Advanced นะ Pool Advanced อ่า Back Advanced อะไรต่างๆแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะผมเลือกให้นะถ้าจำเป็นต้องใช้เลือกตัวนี้นะง่ายๆตัวเดียวนะตัวนี้คือนะครับ Pool Advanced เป็นตัวที่เหมาะที่สุดในการเข้าไปจัดการปัญหาในขั้นตอน Advanced แบบนี้เริ่มเปิดสระใช้งาน Pool Advanced นะครับทำหน้าที่สองอย่างด้วยกันนะสูตรนี้ไม่ได้เข้มข้นมากนะไม่ได้เข้มข้นมากใส่ไปแล้วพอดีพอดีนะครับใส่ตามปริมาณที่กำหนดเลยนะครับก็คือทำได้สองอย่างด้วยกันทำหน้าที่ในการป้องกันตะไคร่ด้วยนะครับเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยยังไม่มีคลอรีนใช่ไหมระบบเกลือเราก็ยังไม่ใส่ป้องกันตะไคร่นะระบบกรองก็หมุนเวียนไปใส่เคมีตัวนี้เข้าไปตะไคร่ไม่เกิดนะครับแล้วน้ำที่มันจะขุ่นล่ะคุณปรีชาอ่าตัวนี้ใส่เข้าไปมันจะฟอร์มตะกอนขึ้นมานิดๆนะไม่ให้ตะกอนมันลอยแต่ว่ามันไม่ได้ตกมันไม่ได้เป็นฝ้าแบบว่าน่าเกลียดนะครับมันพอมันมีน้ำหนักนิดนึงเนี่ยมันก็จะตกลงไปที่พื้นได้หรือมันก็จะไปติดที่กองได้ง่ายขึ้นนะครับนี่คือหน้าที่ของมันไม่ใช่ว่าไปฟอร์มตะกอนแบบเป็นฝ้าเป็นขุ่นเป็นมัวเลยไม่ใช่นะครับใส่ปริมาณที่เพียงพอมีปริมาณบอกข้างถังเลยดูขนาดสระของเราคำนวณนะครับกว้างยาวลึกให้ถูกต้องและใช้ปริมาณตามข้างถังเลย Pool Advance นะครับราคาก็ไม่ได้แพงตัวนี้ สามจุดแปด ลิตรนะครับมีติดไว้นะก่อนที่เราจะเปิดสระใช้งานนะครับอย่าลืมผู้รับเหมาทุกท่านอยากส่งงานได้เร็วนะครับใช้สูตรนี้อย่าไปสเปะสปะมากเกินไปอย่าไปใช้เคมีที่มีเหลืออยู่จากงานก่อนหรือมีในสต็อกไม่เอานะมันทำให้เราเสียเวลาส่งงานเป็นอาทิตย์หนึ่งโดยเฉพาะเราต้องวิ่งไปอยู่กับลูกค้าที่ต่างจังหวัดนะต้องไปเสียค่าโรงแรมต้องไปนู่นนี่นั่นนะต้องจากคนที่เรารักไปไปอยู่ต่างจังหวัดนะมันเสียเวลาเสียเงินเสียทุกอย่างเสียความไว้วางใจของเจ้าของบ้านเห็นไหม ทุกอย่างมันต้องใช้ความรู้นะ ไม่ใช่ว่าเราจะทำอะไรก็ได้ แน่นอนครับ ถ้าเราเป็นแล้วก็คือเป็นเลย ครั้งแรกผ่านแล้วก็คือผ่านเลย เหมือนเราปั่นจักรยานเป็นแล้วก็คือเป็นเลยครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องการแชร์ลิงวันนี้ก็คือต้องการให้ผู้รับเหมาหน้าใหม่ รวมไปถึงเจ้าของบ้านก็ดี มีความรู้ความเข้าใจ จะได้สามารถจัดการกับปัญหาพวกนี้นะครับ ถ้าคนเข้าใจแล้วปัญหาเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กๆเท่านั้นเอง แล้วก็ง่ายดายมาก แต่สำหรับคนที่ไม่เข้าใจปัญหาเรื่องนี้คือเรื่องใหญ่มากนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมีความรู้ในวงการสระว่ายน้ำของพวกเรานะครับ วันนี้นะครับที่ถ่ายทอดออกไปหวังว่าจะมีความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ในการบำบัดน้ำในการทรีตน้ำครั้งแรกก่อนที่จะเปิดใช้งานสระนะครับสำหรับคนที่รู้อยู่แล้วก็คงไม่ว่ากันเนาะต้องการที่จะแบ่งปันสำหรับคนไม่รู้นะครับ ให้พวกเรามีความรู้กันเยอะๆขับเคลื่อนทุกอย่างโดยความรู้ ผมปีชามีหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ให้คนไม่รู้ได้รู้มากขึ้นครับ Win Win Pool ของเรานะครับ สโลแกน Win Win Pool ขายความรู้คู่สินค้าและบริการด้านสระว่ายน้ำครบวงจรมากที่สุด วันนี้ผมจะนำองค์ความรู้ต่างๆ เรียนรู้จากประสบการณ์ เรียนรู้ศึกษาหาความความรู้ใหม่ๆ เพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลา สิ่งไหนที่ยังทำได้ไม่ดีก็ต้องขออภัยนะครับ แล้วก็จะปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ เป็นกำลังใจด้วย Subscribe นะครับให้มีผู้ติดตามเยอะๆนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ถ้าถูกใจมีประโยชน์ก็กดไลค์ให้นิดนึงนะครับ เป็นกำลังใจเช่นกันนะครับ ก็ถ้าจะช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ตัว pool advice นี้ก็มีในหน้าเว็บไซต์นะครับ อัปเดตใหม่ล่าสุดลองเข้าไปดูนะครับ ราคาไม่ได้แพงนะ แล้วก็มีคลิปวิดีโอพวกนี้เข้าไปอยู่ข้างในด้วยนะครับ มีวิดีโอที่ให้ความรู้หลากหลายมากที่สุดนะครับสำหรับผมปีชาและวินวินภูวันนี้นะครับ การบรรยายวันนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้าย ขอบคุณที่ติดตามเช่นเคยครับ ก็วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะครับ อันไหนที่ผิดพลาดไปบ้างอภัยกันด้วยนะครับ สัญญาว่าจะนำแต่เรื่องราวดีๆเข้ามานะครับ ให้ทุกคนมาฝากทุกคน วันนี้ผมปีชาลาไปก่อน สวัสดีครับ